ครับผมวันนี้มาซ้อมใช่ครับวันนี้ก็มาซ้อมของแฟนมีตครับของผมเองนะครับวินออริเดียนแฟนคอนเองครับพรีเซนต์เดอะบายลาสเวกก็เป็นแฟนมีตโซโล่อันแรกของวินเลยครับพี่ประเทศไทยตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนอ่ะตอนนี้โอ้ก็เตรียมตัวเกือบจะร้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเต็มที่มากๆครับผมแล้วก็เวลาตอนนี้ก็คือพยายามจะทําให้บ็อกกิ้งต่างๆท่าต่างๆเก็บให้เป๊ะมากที่สุดเพราะว่าทวกผ่าน วินเองก็คือแบบมีเวลาท้อมใช่น้อยมากๆครับแต่ว่าคือช่วงเวลาที่ว่างเนี่ยวินก็พยายามหาเวลาที่แบบแทกตลอดเพื่อแบบม,มาซ้อมกับตงงนะครับอ,อ,อย่างเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นำมาเรียนเล่นใหม่ด้วยใช่ไหมใช่เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลง Ten Years Later อของวินเองครับผมแล้วก็มีการที่ rearrange ใหม่เพื่อให้เข้ากับคอนเสิร์ตนี้มากที่สุดครับาความ่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะได้ครบทุกรสเลยความสนุกความฟินวันนี้เราจะมีอะไรฝากแฟนๆบ้างคะที่หอมไป อบรถแน่นอนครับผมแล้วก็จริงๆอย่างที่เคยบอกไปหลายๆที่แล้วว่าแบบจะเป็นแฟนมีจะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนจะไม่เห็นวินในพาร์ทแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนแล้วจะได้เห็นที่คอนเสิร์ตนี้เปที่เลยเอาสปอยแบบสั้นๆนะคะว่าแบบเออในคอนเสิร์ตนี้จะแบบเห็นอะไรเออคอมเมนต์ช็มันจะพูดได้ราบพี่ก็สามคำที่จะเห็นในคอนเสิร์ตนี้จากวินค่ะ energy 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 ครับ สนุกแน่นอนเพราะว่าคารบรสมากเลยครับมีหลากหลายรสชาติครับคือคือต้องบอกก่อนว่าคอนเสิร์ตเนี้ยผมเป็นคนที่มีโอกาสได้ร่วมวางเพลงทั้งหมดเลยทั้งโชว์นะครับในระยะเวลาที่วางเพลงเนี้ยคือเป็นเดือนก่อจะได้แบบลิสต์เพลงทั้งหมดแล้วก็เป็นลิสต์เพลงที่เราชอบมากที่สุดแล้วก็ร้อยเรียงให้สนุกมากที่สุดครับก็ใช้เวลากับมันค่อนข้างมากแปลว่าแปลว่าเราก็เชื่อว่าแบบคือมันจะ ร้อยเรียงอย่างสนุกแล้วก็ไหลลื่นแล้วก็ขบรถมากจริงครับเห็นเปิดตัวแข่งครับเชิญมาก็เออเนเน่ใช่ครับก็มีหลายแนวเหมือนกันนะครับแบบเชิญคุณใช่บอกแล้วขบรถขบรถมากใช่ครับก็เออเราก็พยายามหาแกสที่ทุกคนคาดไม่ถึงด้วยแล้วก็ทุกคนน่าจะหาจุดเชื่อมโยงได้ด้วยครับก็เลยเป็นพี่เนเน่กับพี่มิกซ์ทำไมเป็นเนเน่ พี่เนเน่นี่ก็คือเคยร่วมงานมาพี่มีประวัติที่ยาวนานเริ่มต้นจากการถ่ายคัฟเวอเลยก็คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับแล้วก็มีโอกาสได้เออ่ฟีเจอร์ิ่งเพลงด้วยกันด้วยครับก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นอะไรที่สนุกเหมือนกันถ้าเกิดพี่เนเน่ให้โอกาสมาร่วมงานด้วยกัน่ส่วนพี่มิกนี่งงไหมล่ะไม่คาดฝังแล้วนะคาดฝันนะคาดฝันนะไม่คือผมเป็นแฟนคลับ ยอมรับเลยผมเป็นแฟนข่าวแล้วผมติดตามเพลงเขามาก่อนที่แบบนจะดังอีกตอนที่เขาปล่อยแรกๆเลยแล้วก็ฟังแล้วก็แบบเพลงใครดีมากดีมากเลยแล้วแต่งเนื้อแบบดีมากเลยครับก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามีโอกาสอยากร่วมงานพี่ในฐานะนคลขับสับฟังอะไรนะก็อยากฟังไม่รัผมก็ต้องมาอก็ได้เตนก็ได้ฮะจะอยากดูนะครับผมก็ไปรอดูที่17นคโอ้ยแปลว่าจะได้เห็นสเต็ปการเต้นเพลงนี้ของ ถ้ารอถ้าอยากเห็นนะครับผมก็มาดูวันที่วันที่17กุมภาพันธ์นะครับจะมีจะมีเกมเพิ่มเติมไหมคะสุดมันอุบอกไม่ได้สิอือแต่มีแน่นอนอุ้ยบอกไม่ได้เราติดตามเราติดตามมีอะไรที่เซอร์ไพรส์อีกมากมายเลยครับอือคอนเสิร์ตครั้งนี้นอกจากเป็นแฟนเดียขอะไร้วที่เป็นใครๆมันก็ใกล้กับวันเกิดใช่ครับใกล้วันเกิดด้วยครับก็ กิดวันที่21ครับผมแต่ว่าจะแต่นีวันที่17บจอ๋อจริงๆก็อยากตกอยากจากัดตรงกับวันเกิดตัวเองเหมือนกันครับแต่ว่ามันไม่ได้ลงแบบสุกเฉินมันคืออะไรนีครับแต่ว่าจะมีของขวัญมีของขวัญให้ตัวเองให้แฟนๆก็มีแน่นอนครับผมมีของขวัญใ,ให้แฟนๆครับก็ วินจะซื้อแจกแฟนเลยหรอคะคือจะให้ดูตรงนี้ครับแล้วก็คือหน้าคอนเสิร์ตก็จะมีแบบว่าจัดจำหน่ายด้วยสำหรับว่าแฟนที่สนใจเพราะว่ามันเปลี่ยนได้หลายสิอันนี้คือครับผมขวนที่ให้ดูครับผมแล้วก็สามารถแบบว่าซื้อได้นั่งงานะครับโดยจำนวนจำกัดไม่ใช่เป็นวงครับแล้วที่ความความพิเศษของวงนี้เนี่ยคือผมเป็นคนออกแบบเองด้วย ตัวออกแบบทั้งหมดเลยคือเราเราได้คอนเซ็ปที่เป็นฮอลลิเดย์ใช่ไหมครับก็คือมีฮอลลิเดย์แฟนคอนฮอลลิเดย์เนี่ยมาจากคําว่าฮอลลิเดย์และคําว่าเดทครับก็คือเราอยากจะพาแฟนไปเดทในสถานที่ที่เราไปฮอลลิเดย์ต่างๆเนี้ยครับก็ตัวที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราได้ไปสถานที่ต่งางๆด้วยกันก็คือรถนั่นเองแล้วเราก็เลยถอดล้อรถออกมาแบบทุกสองนี้ใช่ตอนทเซอร์ที่ปล่อยออกมาหลายคนเห็นรถที่วินใช่ครับใช้ถ่ายในคอนเสิร์ตจะเห็นรถบนเวทีบ้างแล้ว ดูดูโอ้ยไฮสปอยหมดเลยก็คิดดูว่ามงมาเป็นขนาดนี้แล้วบนเวทีจะขนาดไหนนะครับผมแต่ว่านี้ก็จะจำหน่ายที่หนงานคอนเสิร์ตนะครับใช่หรือแกจะเก็บตังค์ใช่เพราะว่าจริงๆความพิเศษเนนี้คือเวลาที่แบบเล่นโชว์ในคอนเสิร์ตไฟมันจะแบบจะพีคไปพร้อมด้วยใช่ก็าจะเป็นภาพที่สวยถ้าอย่างนี้แปลว่าในคอนเสิร์ตก็ค่อนข้างจะทุ่มโปรดักชั่นเต็มที่ เต็มที่ครับเต็มที่มากที่สุดเลยครับแล้วก็คือเรามีโอกาสได้ทั้งวางคอนเซปต์แล้วก็ดูในเรื่องของโปรดักชันของคอนเสิร์ตนี้ด้วยครับเราก็พยายามจะจัดสรรให้ออกมาดีที่สุดครับแสดงว่าอย่างที่วินบอกเมื่อกี้บอกว่าจะไล่เรียงไปตามฮอลิเดย์สถานที่ต่างก็คือฉากโดยโนยน,น,นก็จะเปลี่ยนตามใช่เรียกว่าคือใน3ชั่วโมงเนี่ยคุณจะได้แบบไปหลากหลายสถานที่กับวินมากได้ไปเดทกับวินในสถานที่ต่างๆที่คุณแบบไม่คิดว่าจะได้ไปแต่ได้ไปในคอนเสิร์ตนี้ครับอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะ คนที่มีบัตรแล้วหรือคนที่ยังไม่มีบัตรได้ครับผมก็ฝากสาหรับคนที่มีบัตรแล้วนะครับผมก็รับรองว่าได้มาเจอกันแน่นอนแล้วก็ได้รับความสนุกไปอย่างเต็มเปลี่ยนแน่นอนครับแต่ว่าสําหรับใครที่ยังลังเลอย,อยู่หรือว่ากาลังหาบัตรอยู่ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ในทางไททีแก,กมเมเจอร์ได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่17กุมภาพันธ์นี้ครับที่ใบถือบังนะครับย้อนถามด้ยค่ะที่ล่าสุดไปนิรานก็มีจัดประกาศเนาะว่าเราเป็นหนึ่งในสิท์ที่ทำไรายได้ ในแฟชั่นจิมิล่าคือซึ้งยังไงครจริงๆคือเราจะเหตุข่าวแบบนี้ก็ดีใจมากๆครับดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของพาร์ดาด้วยครับผมก็พาร์ดาจริงๆก็เปิดโอกาสให้ผมได้ทําอะไรหลายๆอย่างที่ผมไม่เคยทำครับก็ต้องขอบคุณพาร์ดาด้วยครับแล้วก็ดีใจที่ทุกครั้งที่ไปต่างประเทศนะครับไม่ใช่แค่แฟชั่นวีทุกๆงานเลยก็แฟนๆคอยสับหลอดผมเสมอครับก็ขอบคุณมากครับครั้งนี้ที่ไป ครั้งนี้ที่ไปคือเป็นครั้งที่หนาวมากที่สุดตอบอะไรครับเนี่ยคเป็นเป็นครั้งที่หนาวมากครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นอีกโชว์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบคอนเซ็ปต์ที่เขาทำค่อนข้างแตกต่างแล้วก็แลลกตาจากที่เราเคยเห็นมาทั้งหมดครับอืมยังไม่เท่านั้นมีการประกาศทบวร์นอะคุณติดหนึ่งในในร้อยไนะจริงๆต้องติดหนึ่งในยี่สิบหนึ่งในยี่สิบอ๋อครับผม เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับก็ก็ดีใจครับโดยส่วนตัวก็เป็นคนที่ชื่นชอบแฟชั่นอยู่แล้วครับแล้วพอมหโอกาสที่ได้อยู่ติดอย่างนั้นก็ภูมิใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราทําสร้างสรรค์แฟชั่นใหม่ๆเพราะเราทําแบรนด์ของเราด้วยอย่างเช่นแบรนด์ชื่อเบลิครับผมก็สามารถเข้าไปเหยาเก็บดังได้เก็บดังเพราะเขาเาเรียกว่าหลายคนแบบมองดูแล้วเป็นผู้ส่ง โอ้ไม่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 ได้ขนาดนั้นหรอกครับคือเราก็มีโอกาสได้ทํางานร่วมกับวงการแฟชั่นระดบครังเยอะมากกว่าครับเดี๋ยวเรากา็ได้เห็นได้เกิดไอเดียอะไรต่างๆมันะทำให้เรา,าสามารถนําใช้กับตัวเองในงานต่างๆของเราที่จะไปด้วยก็อย่างหนึ่งคนเขาก็จะคาดหวังในคุณค่า,างที่วินไปงานทะ่นั่นประเทศว่าโอ้วินจะสร้างปรากฏการอะไรสร้างปรากฏการเลยเหรอครับไปแต่ละครั้งก็จะมี ครับผมก็เราก็พยายามเต็มที่แล้วก็ทําให้ดีที่สุดกับทุกงานที่เราไปนะครับแต่ละชุดที่เราจะใส่ไปอย่างเงี้ยเราก็มีการวางแผนฟิตติ้งเตรียมตัวว่าชุดไหนเหมาะกับเรามากที่สุดเพื่อที่ให้ผ้าออกมาดูดีมากที่สุดแต่ว่าแต่ทุกครั้งเราก็จะต้องมีการแบบเตรียมตัวไม่ใช่แค่แบบวินงไปทุกครั้งเลยใช่ครับผมก็จะมีดูเรื่องของฟิตติ้งเสื้อผ้ามีหน้าผมก็จะทําลุกไหนดีเงี้ยครับให้เข้ากับชุดให้เข้ากับโชว์นะครับมันกดดันไหมครับ พอกนมีความคาดหวัง,มงผมรู้สึกไม่ได้กดดันขนาดนั้นนะผมรู้สึกว่าผมสนุกกับในสิ่งที่เราทางครับแล้วก็พยายามจะทําให้มันออกมาให้ดีมากที่สุดค่ะรเรียน